สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมก็ใช้เครื่องมือไฟฟ้านะครับของ Osuka นะครับ ก็หลายชิ้นด้วยกันนะครับ นอกจากที่จะเอามาใช้เป็นเครื่องมือแล้วเนี่ย ผมก็อยากจะได้ตัวที่มันเอามาอำนวยความสะดวกอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นเวลาไฟดับนะครับ ตัวเนี้ยมันก็จะสามารถช่วยได้นะครับ เพราะเวลาไฟดับเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าไฟเนี่ยจะดับ นานสักเท่าไหร่นะครับ เวลาไฟดับเนี่ยเราก็ไม่สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ ผมก็เลย หาตัวที่เอามาแปลงนะครับ จากแบตเตอรี่ ของเครื่องมือ Osuka นะครับ ให้มันสามารถ ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไอตัวแปลงตัวเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ไปรับชมกันครับ ครับผมตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กับแบตเตอรี่ของ Osuka แล้วนะครับผม เดี๋ยวลองมาใช้งานนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ โทรศัพท์ อีกเครื่องนึงนะครับ ใช้งานได้นะครับผม แล้วก็ของผมเนี่ยก็ มีของ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นขั้ว DY เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นแบตเตอรี่ของยี่ห้อ Canledy นะครับผม ตัวนี้จะมีความจุ เยอะกว่าของ Osuka รุ่นนี้นะครับ ถ้าเกิดใครใช้เครื่องมือของ Osuka นะครับ ก็ซื้อรุ่นนี้มาใช้ได้เหมือนกันนะครับ เวลาซื้อนะครับ ต้อง ดูนะครับว่าเป็นขั้ว DY นะครับ เป็นรุ่น DY เนี่ยจะสามารถใส่กับ เครื่องมือของ Osuka ได้นะครับ อันนี้นะครับจะใส่สนิทพอดีนะครับ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ใช้งานได้ครับ ยิงตัวนี้สบายเลยนะครับ ตัวนี้มีความจุมากกว่าของ Osuka รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ประมาณ 9 แอมป์นะครับ 20 โวลต์ 9 แอมป์ เหมือนกัน อันนี้ 20 โวลต์ 4 แอมป์นะครับ 20 โวลต์ 4 แอมป์ อันนี้จะเป็น 20 โวลต์ 9 แอมป์นะครับ ตัวนี้มีความจุเยอะกว่านะครับ เวลาใช้งานนะครับ หรือว่าเวลาไปตกปลาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไฟดับเนี่ย อันนี้ก็สามารถ ชาร์จได้ น่าจะหลายเครื่องนะครับ แล้วก็น่าจะ อึดกว่ารุ่นนี้ นะครับผม เพราะว่าอันเนี้ยค่อนข้างหนักเลยนะครับ อันนี้จะเบากว่านะครับ เพราะว่าอันนี้แบตเตอรี่หรือว่าเซลล์เนี่ยมันเยอะกว่านะครับผม
เดี๋ยวผมจะลอง ใช้กับตัวปั๊มออกซิเจนไร้สายนะครับ อันนี้นะครับ ผมเอาไว้ตีออกสำหรับ เลี้ยงไรแดงนะครับผม อันนี้ผมใช้เป็น power bank นะครับ DIY นะครับตัวนี้ นะครับ อันนี้มันจะใช้งานได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้แทนนะครับ ส่วนช่องตรงเนี้ย เราสามารถ DIY เอาเป็น หลอดไฟนะครับ มันมีหลอดไฟที่เขาไว้ ใส่พวกสปอตไลท์นะครับ เอามาติดตั้งตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ทางนี้ก็สามารถติดตั้งเป็นสวิตช์ได้นะครับ นี่นะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ก็สะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เอาไว้สำหรับ สำรองชาร์จโทรศัพท์อะไรพวกนี้ได้นะครับ นี่นะครับ ใช้กับตัวปั๊มออกซิเจนไร้สายนะครับ เวลาไปตกปลานะครับ สบายเลยครับ ปั๊มอันนี้ก็ถ้าเกิดเวลาไปตกปลาเนี่ยก็คือเอาไว้สำหรับ อนุบาลปลาเหยื่อนะครับ ไม่ให้มันตายนะครับ หรือว่าพวก เหยื่อตกปลาที่เป็นเหยื่อสดนะครับ หรือว่าเหยื่อที่มีชีวิตนะครับ
โอเคครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถใช้ได้ กับแบตเตอรี่ของ Osuka นะครับ มันสะดวกสบายตรงที่สามารถแปลงไฟจาก ตัวแบตเตอรี่ osuka นะครับ มาเป็น USB-A นะครับ เพื่อไว้สำหรับชาร์จโทรศัพท์นะครับ หรือว่า เอาไว้สำหรับใช้กับ ตัวปั๊มออกซิเจนไร้สายนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ผมได้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็จะสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ ความจุแบตเนี่ยมันก็ ขึ้นอยู่กับ เพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับ ถ้าเกิดใช้ของ osuka ตัวนี้นะครับ มันก็อาจจะ ความจุอาจจะน้อยหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้เป็นอันนี้นะครับ ก็จะใช้งานได้นานขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใคร อยากได้สินค้านะครับ ผมก็จะทิ้งพิกัดในการสั่งซื้อไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ